นมัสการสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้สารคดีการท่องเที่ยวสู่แดนพุทธภูมิ อินเดียเนปาลโดยผมดรเบิร์ตธรรมหรรษาทัวร์นะครับ พาท่านผู้ชมมาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก เพราะตรงนี้เป็นสถานที่รองรับการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ตรงนี้เรียกว่าปัทวินาภีสะดือของโลก พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้ตรงนี้ครับ พระศรีอริยเมตไตรที่จะลงมาตรัสรู้ข้างหน้าต้องมาตรัสรู้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วันนี้สารคดีการท่องเที่ยวสู่แดนพุทธภูมิโดยผมดรเบิร์ตธรรมหรรษาทัวร์พาท่านผู้ชมมานมัสการที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับ รายละเอียด เกี่ยวกับการสถานการมาจาริกแสวงบุญณแดนพุทธภูมิที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามรับชมสารคดีการท่องเที่ยวของธรรมหรรษาทัวร์ซึ่งผมดรเบิร์ตธรรมหรรษาทัวร์จะพาท่านไปนมัสการไปศึกษาเรียนรู้นะครับได้บุญได้กุศลที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตามผมไปเลยครับ ธรรมหรรษาทีวีสนับสนุนส่งเสริมสร้างบารมีเพื่อชีวีที่ดีงาม เที่ยวสนุกสุขใจได้สาระไปกับธรรมหรรษาทัวร์ บริหารงานโดยดร.นิติการธรรมหรรษากุล หรือดร.เบิร์ตธรรมหรรษาทัวร์ เต พระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์มหาวิระ ขอนมัสการพี่น้องท่านสาธุชนคนใจบุญ นักจาริกแสวงบุญทุกท่านครับ วันนี้ รายการธรรมหรรษาทัวร์ ได้นำคณะจาริกแสวงบุญ มาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็น วาระที่สี่ หลังจากที่เราได้มาแล้วสามรอบ แล้วก็ไปจาริกแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดา ไปยังสังเวชนียสถาน ทั้งสี่ตำบล คือสถานที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาและปรินิพพาน ได้ไปแสวงบุญมาครบ ทุกที่แล้ว หลังจากที่ได้ฟังบรรยายเรื่องเกี่ยวกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ ไปแล้ว ก็ยังเหลือที่ยังไม่ได้บรรยายก็คือประวัติพระพุทธเมตตา การสร้าง พระมหาเจดีย์พุทธคยา และ ประวัติต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้งสี่ต้น วันนี้อากาศดีมากนะครับ ตอนแรกฝนตกมานึกว่าจะมีปัญหาอุปสรรคแต่ปัญหาก็ไม่เกิด ท่านสาธุชนคนใจบุญ นักจาริกแสวงบุญทุกท่านครับ เราได้มาต้นพระศรีมหาโพธิ์ อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นปัทวินาภี ปัทวิก็คือแผ่นดินนาภีก็คือสะดือ สะดือของโลก ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นสหชาติเกิดขึ้นพร้อมวันทันคืนเกิดวันเดียวกับ พระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษโพธิสัตว์ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี นะครับเรียกว่าสหชาติเจ็ดสิ่งเจ็ดอย่างก็คือหนึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์สอง พระอานนท์พุทธอุปถากสาม สามพระนางพิมพายโสธรา พระชยาของเจ้าชายสิทธัตถะสี่ชนะอมาตย์ห้ากาลุทายีอมาตย์ นะครับ ซึ่งเราได้ฟังการบรรยายมาแล้ว ทั้งหมด นะครับที่ ได้ ฟังเกี่ยวกับสหชาติ นะครับ ปกม้ากันทกะเจ็ดก็ขุมขุมทรัพย์ทั้งสี่ก็คือขุมทรัพย์หนึ่งคาวุธสองคาวุธสามคาวุธและขุมทรัพย์ที่สี่ก็คือหนึ่งโยชน์ นะครับกว้างยาวจดลงไปในพื้นแผ่นดิน เกิดขึ้นพร้อมกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ เป็นต้นที่นะครับที่เราได้นั่ง อาศัย ร่มไม้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ตรัสรู้เป็นพุทธบูชาเนี่ย ต้นนี้เป็นต้นที่สี่ ต้นที่หนึ่งมีอายุได้ สามร้อยสี่สิบสองปี ต้นที่สองอายุได้แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดปี ต้นที่สามมีอายุได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ปี และต้นที่สี่ต้นนี้มีอายุได้หนึ่งร้อยสามสิบสี่ปี นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์มาตรัสรู้ตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นสะดือของโลก ที่อื่นไม่สามารถจะรองรับการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ แล้วสถานที่ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่พระองค์ได้ตรัสรู้พระพุทธเจ้าตรัสรู้ทุกพระองค์แต่ต้นไม้ต่างชนิด ยกตัวอย่างนะครับพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์เนี่ยทบทวนความจำสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าได้บรรยายไปแล้ว วันนี้เป็นการเก็บตกแล้วก็บันทึกเป็นสารคดีการท่องเที่ยวสู่แดนพุทธภูมินำเสนอท่าน ทางรายการทีวีธรรมหรรษาด้วยนะครับแล้วก็จะ ได้อัดแจกเป็นธรรมทานในพุทธสถานต่างๆที่เราได้ไปกันมาทั้งหมดนะครับประมาณสี่แผ่นด้วยกันเป็น ดี วี ดี นะครับ เพื่อเป็นการ ให้ท่านได้รำลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ได้ จาริกแสวงบุญตามรอยบาทพระศาสดามายังแดนพุทธภูมิอินเดียเนปาล นะครับพระพุทธเจ้าทั้งหมด ที่ตรัสรู้ไปแล้วในโลกนี้มีทั้งหมด ยี่สิบแปด พระองค์หนึ่งก็คือพระตัณหังกรพุทธเจ้า ตรัสรู้ นะฮะ ใต้ ต้น ตีนเป็ดขาว องค์ที่สองคือพระเมธังกรพุทธเจ้าตรัสรู้ ใต้ต้นตีนทองกาว องค์ที่สาม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าตัณหังกร ตรัสรู้ ใต้ต้นเลียบ องค์ที่สี่ก็คือพระพุทธเจ้าพระนามว่า ทีปังกรตรัสรู้ ใต้ต้นแคฝอย องค์ที่ห้าคือพระโกฏัญญพุทธเจ้าตรัสรู้ ใต้ต้นขานางสาลกัลยาณีต้นขานาง เรื่อยมาจนกระทั่งองค์ที่ยี่สิบห้าในภัทรกัปนี้มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็คือ องค์ที่ยี่สิบห้ากกุสันทะพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ตรงนี้ครับใต้ต้นไม้สิรีสะก็คือต้นไม้ฉึก องค์ที่ยี่สิบหกพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโกนาคมนะ ตรัสรู้ตรงนี้ครับแต่ต้นไม้ไม่ใช่ลักษณะ กิ่งก้านสาขาใบเป็นอย่างนี้ ตรัสรู้ ใต้ต้นอุทุมพรก็คือต้นมะเดื่อ นะครับ องค์ที่ยี่สิบเจ็ดคือพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะพุทธเจ้าตรัสรู้ตรงนี้ใต้ต้นนิโครธใต้ต้นไทร องค์ยี่สิบแปดคือพระ สมณโคดมเจ้าชายสิทธัตถะพระมหาบุรุษโพธิสัตว์มาบำเพ็ญบารมีตรงนี้ได้ตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกตรงกับวันวิสาขบูชาต้นไม้นั้นเรียกว่าต้นอัศตพฤกษ์นี่เขาเรียกว่าต้นอัศตพฤกษ์ กิ่งก้านสาขาเป็นอย่างนี้ลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้เราเรียกกันว่าโพธิลุกขะต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้โพธิก็คือตรัสรู้ลุกขะก็คือต้นไม้ โพธิลุกขะก็คือต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าโคตมะ พุทธเจ้าของเราท่านทั้งหลายฝากศาสนาไว้ ห้าพัน ปี แสดงว่าตรงนี้เป็นสะดือของโลก แสดงว่าตรงนี้คือสะดือของโลกรองรับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แต่ว่าต้นไม้ต่างชนิดกัน ในยุคนั้นสมัยนั้น พระ สัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ใต้ต้นไม้ชนิดใดอย่างเต้นอย่างเช่นต้นอัศตพฤกษ์คนทั่วโลกก็พากันเคารพสักการะบูชา นะฮะต้นอัศตพฤกษ์ว่านี่คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์เป็นที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรเกิดที่เมืองเกตุมดีนครที่เมืองพาราณสีในปัจจุบันนี้ออกบวชแล้วก็มาตรัสรู้ตรงนี้พระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้องค์สุดท้ายก็คือพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอาน มาตรัสรู้ใต้ต้นไม้กากะทิงก็คือต้นทองหลาง หลังจาก ห้าพัน ปีไปแล้ว นะครับและในยุคสมัยของพระศรีอริยเมตไตรเกิดขึ้นแล้วเนี่ยครับ คนก็จะสักการะบูชาต้นไม้ทองหลางไม้กากะทิงว่านี่คือต้นไม้เป็นที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่บูชาต้นอัสสัตถพฤกษ์ต้นพระศรีมหาโพธิ์แบบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนโลกก็จะเปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้นเรามาตรงนี้ได้ชื่อว่าเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องมาตรัสรู้ตรงนี้เป็นบุญของชีวิตบางท่านอายุต้อง เจ็ดสิบแปดสิบ เพิ่งจะมาครั้งแรกบางท่านก็มาหลายครั้งแล้วอธิษฐานจิตบูชาเอาครับตรงนี้เป็นอธิษฐานจิตบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ตรงนี้เราต้องอธิษฐานจิต อยากจะได้อะไร นะครับก็อธิษฐานเอาบางท่านเนี่ยมีที่ดินอย่างคุณแม่สำเริงเนี่ยอยากจะขายที่ดินอยากจะขายสวนสัตว์อธิษฐานจิตตรงนี้นะแล้วก็จะได้ นะครับมี ที่สองท่านมาประมาณแปดสิบท่าน โยมก็ฝากโฉนดที่ดินมาท่านมานั่งสมาธิตอนกลางคืนนะแล้วท่านก็อธิษฐานจิตนะอธิษฐานบารมีโยมก็ขายที่ดินได้นะฮะได้เกือบทุกรายที่มาอธิษฐานจิตตรงนี้แต่ต้องจิตที่ต้องตั้งมั่นจิตต้องบริสุทธิ์ต้องสะอาดต้องสว่างและก็ต้องสงบนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสถานที่สำคัญ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ตรงนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ จะมาตรัสรู้ นะฮะณบริเวณตรงจุดนี้เหมือนกันนะฮะใต้ต้น ไม้อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นต้นไม้พระศรีมหาโพธิ์จะเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะจะเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระธรรมราชธรรมิกราชนะฮะหรือธรรมราช แม้แต่พญาวัสวัตตีมารนะครับที่มานะฮะที่มาทำลาย สมาธิ ทำลาย นะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะมาให้พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ตรงนี้แต่พญาวัสวัตตีมารก็ไม่ใช่ใครอื่นไกล ได้รับการพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าแล้วว่าพญาวัสวัตตีมารนี้จะมาเป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระธรรมสามีจะมาตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เราท่านทั้งหลายได้ตระหนักว่าตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดเทวดานี้เหาะมาถึงตรงนี้แล้วไม่สามารถจะเหาะข้ามได้ เหาะข้ามเหาะผ่านไม่ได้ต้องมาถึงแล้วก็ต้องอ้อมไป อันนี้คืออานุภาพของต้นพระศรีมหาโพธิ์ เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับต้นนี้เป็นต้นที่สี่ นะครับผมได้บรรยายไปหมดแล้วเหลือแค่ประวัติต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เท่านั้นเอง ต้นที่หนึ่งนะครับมีอายุได้สามร้อยสี่สิบสองปีโดยประมาณ นะครับ เป็นต้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงประทับนั่งตรัสรู้ หลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วพศสองร้อยหกสิบสองพศสองร้อยหกสิบสองบวกอีกแปดสิบปี เท่ากับสามร้อยสี่สิบสองปีนะ นะครับ สามร้อยสี่สิบสองปีโดยประมาณ พระเจ้าอโศกมหาราชได้มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธา นะครับรักหวงแหนพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะต้นพระศรีมหาโพธิ์ นะฮะตอนแรกพระองค์ได้นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูแต่เพราะนิโครธสัมมเนร นะฮะซึ่งเป็นโอรสเป็นลูกชายของ เจ้าชายสุสีมะซึ่งเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งที่พระองค์ได้ สำเร็จโทษนะฮะ ได้ สำเร็จโทษทำศึกสงคราม นะครับชนะบนคอช้างที่เมืองปัตตลีบุตร นะครับแล้วนิโครธสามเณรเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นคนดี สามารถทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นหันมานับถือพุทธศาสนาได้ หลังจากที่พระองค์ได้ยกกองทัพไปตีแคว้นกาลิงคะ นะมีคนตายประมาณ สองแสน คนเลือดนองแผ่นดินพระองค์ก็เกิด สลดหดหู่ใจ นะฮะไปประทับพักผ่อนอิริยาบถที่ราชอุทยานสามเณรนิโครธอายุเจ็ดขวบบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วนะครับได้มาโปรดได้มากล่าวธรรมกถาเรื่องปาณาติบาต ก็เลยเกิดจิตเลื่อมใสเกิดใจศรัทธาหันมานับถือพุทธศาสนา สามเณรนิโครธนี้คือใครสามเณรนิโครธก็คือลูกชายของเจ้าชายสุสีมะ ในครั้งพระเจ้าโสมหาราชอดีตชาตินั้นสามเณรนิโครธก็ดีพระเจ้าเทวานัมปิยติสะ กษัตริย์กรุงลังกาเมืองอนุราธปุระที่รับเอาต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่งไปปลูกไว้โดยพระนางสังฆมิตาเถรีที่ประเทศศรีลังกาเมืองอนุราธปุระทุกวันนี้เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นเดียวที่ยังคงอยู่ในโลกที่มั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นเดิมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ นิโครธสามเณรก็ดีนะพระเจ้าเทวานัมปิยติสะก็ดีพระเจ้า นะครับอโศกมหาราชก็ดีอดีตชาตินั้นได้ เป็นพี่น้องกันเคยถวายน้ำผึ้งแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า นะครับ แล้วทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชนี้นะครับมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเป็นใหญ่ในชมพูทวีปทั้งสิ้น ส่วนพระเจ้าเทวานัมปิยติสะก็ไปเกิดที่กรุงลังกานะครับศรีลังกา นะที่เมืองอนุราธปุระแล้วพระองค์ก็เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาเอาพุทธศาสนาไปเผยแผ่ รับเอาพุทธศาสนาไปเผยแผ่ในประเทศศรีลังกาส่วนนิโครธสัมมเนรเนี่ยนะครับก็ได้มาบวชแล้วก็มานะครับชักนำนำพาพระเจ้าโสมราชให้หันมานับถือพุทธศาสนา นะคราวครั้งหนึ่งพระองค์ได้เสด็จไปว่าราชการต่างเมืองไม่ได้มาที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นางดินางดิสราเทวีหรือติสรคิตะซึ่งเป็นพระอัครมเหสีอีกองค์หนึ่งของพระเจ้าอโศกมหาราช นางเป็นมิจฉาทิฏฐินับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะต้องการที่จะทำลายต้นพระศรีมหาโพธิ์เพราะอิจฉาริษยาต้นพระศรีมหาโพธิ์หาว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเป็นที่รักเป็นที่หวงแหน